นะครับภรรยาไปหาไปหาเงินนะครับรู้เลยว่าโอ้ตายแล้ว เชื่อคุณพ่อมาทั้งชีวิตจนกระทั่งสามสิบห้าปี นมยังไม่มีให้ลูกกินเลย มันน่าอนาจใจโจจิราตื่นแล้วฟื้นสั่งมาเลยนะครับบอกว่าชีวิตนี้เดี๋ยวจะลองเลือกเชื่อคุณแม่ดูสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากสลัดเมาไปได้นะครับใส่สูทผูกไทไปสมัครงาน ท่านครับคนอายุสามสิบห้าจบป สี่ เปลี่ยนงานมาสามสิบห้างาน ประมาณว่าทำอะไรครับก่ออิฐฉาบปูนช่างกึ่งช่างออกช่างเชื่อมประมาณนะขายแรงงานทั่วเขตที่ตัวเองมีอยู่ไปสมัครงานถามว่าคนเขาจะรับไหมครับ ในอเมริกาคนเขาไม่รับโจจิราสมัครงานประเภทไหนครับโจจิราบอกว่าโอเคตัวเองเนี่ยชอบรถยนต์เดี๋ยวขอขายรถยนต์เพราะตัวเองมีจิตใจที่รักรถยนต์นะครับก็ไปสมัครงานขายรถยนต์เป็นเซลล์เพราะมีคนบอกว่าอาชีพขายเนี่ยเป็นอาชีพที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นายไม่รับครับร้อยกว่าแห่งจนกระทั่งนายคนแรกและนายคนสุดท้ายของโจจิราบอกว่าโอเค ให้ขายก็ได้แต่ไม่ให้เงินเดือนนะ ถ้าขายได้ก็เอาคอมมิชชั่นไป สุดท้ายแล้วคันแรกโจจิราก็ขายรถได้จริงๆนะครับประมาณว่า ยี่สิบเหรียญน่ะคอมมิชชั่น โจจิรากำแบงค์ยี่สิบเหรียญอารมณ์คนอยากกำงานน่ะกำแบงค์จนมือเปียก แล้วก็สัญญากับตัวเองว่าฉันจะ กำงานนี้ให้ได้ สุดท้ายนะครับโจจิรากำงานนี้ได้โจจิราเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนี้เป็นเบอร์หนึ่งของรัฐรัฐนี้เป็นเบอร์หนึ่งของอเมริกาและเป็นเบอร์หนึ่งของโลกติดต่อกันสิบสองปี สูตรการขายของโจจิรานะครับง่ายมาก ท่านไพบูลย์คุณไพบูลย์นะ ซี อี โอ เราบอกไปแล้วนะครับว่าเวลาที่ลูกค้าบอกต่อในเรื่องราวดีๆเราขายง่ายไหมครับ ขายง่ายนะครับเราคิดว่าเราทำดีสักเรื่องหนึ่งนี้ลูกค้าบอกต่อสักกี่รายครับ โดยมาตรฐานนะครับการแนะนำลูกค้านะครับถ้าเราบริการดีๆเลยลูกค้าดีๆเรานะครับเขาจะบอกต่อโดยเฉลี่ยหกราย กลับมาทบทวนตัวเองนะครับว่าวันนี้ลูกค้าเป็น Key Account คนที่สนิทกับเรามากๆบอกต่อถึงหกรายหรือยัง ถ้าบอกต่อยังไม่ถึงหกรายแสดงว่าเรายังพัฒนาขีดความสามารถของการบริการที่บอกว่าคำว่า excellent เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดคำว่า excellent แล้วถ้าทำไม่ดีล่ะครับบอกต่อกันกี่รายครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับก็มีวิจัยนะครับว่าทำดีบอกต่อกันหกรายแต่ถ้าทำไม่ดีนะครับบอกต่อกันหกสิบหกราย โอ้พระเจ้าต่างกันมาก อย่านะครับอย่าคิดว่าหกสิบหกรายนะครับยุคนี้เป็นยุคอะไรครับ โซเชียลมีเดีย social network ลองดูในสมาร์ทโฟนของท่านครับมีกี่ไลค์ครับ บางเรื่องนะครับเป็นล้านไลค์ยังมีเลยครับ เวลาทำไม่ดีใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่หกสิบหกรายแล้วเพราะการสื่อสารไปเรื่อยเลยเพราะนั้นเราเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องการบริการเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่มีหกสิบหกรายนะครับ